พวงใหญ่ แล้ว ต้องขึ้นปลา โอเค ติดดีอยู่ ติดดีอยู่ แกะก่อน โอเค มวย ชวนเหรอ โอเค ไซส์น่าจะ2 โลนะทุกคน ไซส์สวยครับ โอเค เคลียร์ปลา คลิปเปอร์ไม่ได้มา เชือกก็ไม่ได้เอามา เดี๋ยวตัดเถาวัลย์แถวนี้เลยกันนะ โอ้ยโอ้ยอันตรายอันตราย อันตรายมากนะทุกคน ต้องระวังดีๆนะ ติดดีอยู่ อาปากนี้ โอเค จะขาดแล้วเนี่ย โอเคเราเคลียร์ปลาแล้วเราก็ พยายามต่อแล้วนะ